ใครที่บอกว่าตัวเองมีความอดทนสูงอ่ะครูขอให้หนูเช็คตัวเองนะลูกอันนี้จากใจครูด้วยความรักเลยนะอดทนทำความฝันตัวเองแต่อย่าอดทนสูงเวลาต้องเผชิญกับคนที่ toxic เวลาเจอคนไม่ดีไม่ต้องไปอดทนกับเขานะอย่าเอานิสัยอดทนสูงของเราไปใช้กับทุกเรื่องในชีวิตนะอย่าอดทนกับความเจ็บปวดอย่าอดทนกับคนที่ toxic แล้วมาพูดลบๆใส่กับเราอย่าอยู่ตรงนั้น ไม่จำเป็นนะ อดทนในเรื่องที่ควรอดทนและอย่าอดทน ในเรื่องที่ไม่ควรอดทนเราเป็นคนดีแต่เราไม่ใช่คนโง่อันนี้ต้องเข้าใจนะ เพราะหลายคนมันเก็บในใจแล้วมันพอถึงวันหนึ่งมันแบบมันหมดแรงเลยอ่ะมันเบิร์นเอาท์เลยอ่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่อดทนเก่งมากอย่าอดทนกับคนที่ไม่ใช่ที่ที่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่อย่าอดทนเดินออกมาลูกเข้าใจนะแต่อดทนกับความฝันของตัวเองอดทนให้เป็นใจเย็นให้พอรอคอยให้ได้ดอกไม้กำลังจะบาน